ว่าก็เหมือนกันนะเขตเทพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังมาก็คือพื้นที่บนท้องถนนเพราะมันจะทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดแล้วก็เป็นอันตรายต่อทั้งคนแล้วก็ยานพาหนะได้นะคะ
อืม ใช่ ถูกต้อง อืม
ซึ่งแหลกว่าเนี่ยฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะคะส่งผลให้หัวเช้าแหลกว่าเนี่ยเกิดน้ำท่วมครั้งระบายไม่ทันสองฝั่งถนนกาญจนวนิชหรือว่าสงขลาสายเก่าเนี่ยบริเวณหน้าปั๊มปตท.ควนหินค่ะแล้วก็ขอให้ผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะนะคะเพิ่มความระมัดระวังขึ้นสักนิดนึงทางรถเหล็กเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวแล้วก็เพื่อเวลาในการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ และว่านะคะช่วงเช้า นายชัยวุฒิบัวทองในอำเภอเมืองสงขลาค่ะพร้อมด้วยปลัดอำเภอแล้วก็ฝ่ายปกครองท้องที่ร่วมกับเทศบาลตำบลพะวงค่ะได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่บริเวณหน้าปั๊มปตท.บ้านควนหินอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่สามตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาซึ่งขณะนั้นนะคะก็เกิดน้ำท่วมถนนต่างซองฝังค่ะทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดรถสัญจรไปมาไม่สะดวกนายอำเภอก็ได้สั่งการให้ท้องถิ่นนะคะจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนทางจราจรแล้วก็ประชาชนในพื้นที่แล้วก็ขอให้ใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยด้วยความระมัดระวังในการขับขี่เป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ไปก่อนค่ะแล้วก็คาดว่าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเนี่ยสถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือก็น้ำท่วมซ้ำซากน้ำระบายไม่ทันอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้พอช่วงสายเนี่ยฝนซาลงนะคะ สถานการณ์น้ำเส้นทางดังกล่าวก็คลี่คลายด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาก็ร่วมกับเทศบาลตำบลพะวงทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมเพื่อจะเร่งระบายน้ำอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะก็จะมีผลกระทบไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียก็เลยทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยในระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำหล่อนลิงแล้วก็ดินโคลนถล่มได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะแต่ว่าล่าสุด
อืม
บริเวณควนหินตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายลบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องทีนี้พอเวลามีน้ำท่วมบนผิวจราจรเนี่ยก็เลยทำไมต้องมีหลายๆหน่วยออกมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ อืม